สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านเป็นไงค่อยเอาน้ำใส่กระมังไว้นี่นะเอาไว้ล้างมือ ได้เห็นไหม นู่นตรงหัวน่ะต้นมะละกอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดเปิดกล้องหน้าไว้ก่อน
มาดูเสือเสือเสือนู่นน่ะ
อืม
นู่นน่ะน้ำ ยำ มานี่นะคะ ผมเห็นนี้ เคี่ยวขาหมูให้มันเปื่อยๆหน่อยนะคะสิ ต้มยำขาหมู
วันนี้ก็ที่ครัวของเราคึกคักอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะหา
นอกจากจะมีเมนูนี้นะที่เราจะกินก่อนเดินทางไปเก็บเห็ดนี่
พริกขี้หนูสด มาใส่นะสิ
โอ้โห
พริกขี้หนูสด
ทำไมสีสวยน่ากินขนาดนี้คุณผู้ชมดู
อืม ยังไม่ได้ใส่นั่นเลยเนี่ยพริก ถ้ามีพริกขี้หนูสวนอันเล็กๆนะทุบๆใส่นะ
อ๋อให้มันแบบ
หอม
มีสีสันสดใสสวยงามแล้วก็หอมพริกขี้หนูสวน
หอม อืมหอม
อืม
ป้าที่บ้านเติมน้ำหลายรอบแล้วเนี่ย
อืม
จึ๊บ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  ยำปลาทู นี่แหละเขาเรียกว่าอาหารที่ประหยัดที่สุด
แล้วก็จิ้มจิ้มจ้ำจ้ำ
อืม
จากมหาชัยนะฮะคุณผู้ชม
นี่ไหม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องยาที่กกอกนะ
จานจานพระดาก็จะเป็นสีนี้
สีส้มของเราสีเหลือง
อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเราจะปาดไว้สักชิ้นหนึ่งเผื่อใครอยากกินเปรี้ยวก็ปีบเอาเอง แค่
ปาดปาดไว้เลยข้าง
อืมแต่ถ้า ใครแค่แบบ
พอไหมมะนาว
พอดี
ค่อยเด็ดไว้อยู่ในถุงผักหวาน
อ๋อ อืมนั่นแหละอยู่บ้านนั่นแหละก็ว่าเอาอีกไหม จะเอามาให้
พอแล้วมันใช่แค่นี้แหละอืม
อ่ะวันนี้เราจะมาอะไรอีกนะคะวันนี้ตุ้มโฮมก่อนออกเดินทาง
ได้แล้ว
ไปเก็บเห็ด
ก่อนเดินทางไปเก็บเห็ด
ค่ะเสือพาไป
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะแล้วก็มีน้ำพริก
เดี๋ยวไปเก็บ
น้ำพริกมีตั้ง
ไปเก็บพริกก่อนนะ
น้ำพริกมีทั้งหมดเจ็ดกระปุกรุ่น
พริกตรงนี้
จะกินเมนูอะไรเหรอน้ำพริก
ไปทางนู้นก่อน ไปเก็บน้ำพริกไปเก็บพริกเก็บพริกเก็บพริกตรงนี้
น้ำพริกก็มีของที่คุณแม่สาครสั่งจากอเมริกานะแล้วก็มีของที่รักส่งมาจากกรุงเทพ แล้วก็มีปลาร้าก็มาจากไหนอีกเนี่ยปลาแจ่วบองปลาร้าบอง
พริกขี้หนู เปิดตำรา นี่นะพริก พริกขี้หนูสวนนี่นะ ว้าว แล้วเราก็จะเก็บใบผักชีไปใส่ต้มยำด้วยนะ ว้าวเยอะมากๆพอดีเผ็ด พอดีเผ็ดเลยนะคะตี อืมแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยมันจะอยู่ตรงนี้นะตี เราจะเข้าไปเอาตรงไหน เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวป้าที่บ้านจะไปเอาผักชีใบเลื่อยก่อนนะคะตี ต้องมีกรรไกรมาตัดมันออก เรา ช่วงนี้เราไม่มีต้นผักชีนะ เพราะว่าอ่าผักชีเรามัน มันเท่าแล้ว ที่ปลูก ในบ้านป้าดามีหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปเอาต้น ต้นหอมบ้าน แม่ดาก่อนนะคะสิตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละ ดา มีต้นหอมไหม นี่ไงหอมนี่ไง มาทางนี้เหรอ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ แตงกวาปุมีลูกเลยเว้ย โอ้ยก็หาเครื่องปรุงอยู่ ไอ้ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดมันยังไม่นิ่ม
เสือบอกว่าเรามากินข้างล่าง
หืม
เสือ
มันยังไม่เสร็จยังไม่ได้ใส่ต้นหอมไม่ใส่พริกเลย
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
นี่เรายังไม่ได้ใส่สิ่งนี้มันจะอร่อยได้ไง
เอาใส่เลยเดี๋ยวค่อยไปเอาเครื่องค่อยพอดีมาไป
นี่ นี่ฮะ ย่า มันจะไม่แซ่บได้ตักไปกิน
เออค่อยกับพายนี่เขาเจ้าเขาเจ้าขี่รถไฟฟ้าไปเด้อ
อ่ะนี่นะคะ เอฟซี นี่นะคะ ต้มยำขาหมูสุกแล้วนะคะเรายังไม่ได้แบ่งไว้ให้ลุงนะ เอฟ ซี อืม
เอาแบ่งไว้
นี่นะคะ
เจ้าถือเจ้าอันที่รถไม่เอา
นี่นะ ต้มยำขาหมู เราก็เก็มไปข้างล่างเหมือนกันนะพี่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ ป้าท้ายบ้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต้มยำต้มยำต้มยำต้อง ฮะ
หากุญแจรถไม่เจอคิดว่าอยู่ที่ร้านปุ๊
เดี๋ยว เอา
อ้าวแล้วก็ไปวางไว้ไหน
เอาเขาไม่กินข้าวเลยเขาไปเลยเหรอ
ไปเลยป้าไปเลย
อ๋อ เนี่ยนะ นี่นะคะเดี๋ยวป้าท้ายบ้านจะเอาต้มยำ ไปข้างล่างนะด้วยรถไฟฟ้านะคะเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ